สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2566 สำหรับราศีหรือลัคนาเมถุนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะสำหรับพวกเราในเดือนนี้ก่อนเดือนเกิดของคุณนะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานหรือ energy ก่อนนะคะว่าในเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะคุณได้ไพ่ The Sun อนาคตที่สดใส แสงสว่างดังแสงอาทิตย์สาดส่องมาที่คุณ ดวงชะตาของคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะ ถ้ามีปัญหาอยู่มีโอกาสที่จะค้นพบทางออกหรือทางแก้ไขบางอย่าง ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองบางอย่างในชีวิตนะคะ และคุณได้ไพ่ Bear ไพ่หมี อันนี้คือความแข็งแกร่ง ความอดทน เข้มแข็ง ความสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ ในที่นี้เนี่ยมันเหมือนกับจาก winter กลายเป็น summer นะคะ ฤดูหนาวที่เยือกเย็น กลายเป็นฤดูร้อนหรือฤดูอบอุ่นแบบนี้ก็ได้ ไม่ใช่ฤดูอบอุ่นในบรรยากาศที่อบอุ่นขึ้นนะคะ warm นะคะ ตรงนี้เนี่ย it's getting warmer คือสิ่งต่างๆมันดูเขาเรียกว่าไงดีละลายน้ำแข็งหรือว่าปัญหาที่เคยหยุดนิ่งชะงักไปก่อนหน้านี้ได้รับการกลับคืนสู่ความมีชีวิตชีวาอีกครั้งนะคะ ลักษณะแบบนี้ก็ได้ อาจารย์เห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะ ทั้งจากพลังงานของไพ่นะคะ และในโหราศาสตร์ดวงดาวซึ่งเดี๋ยวจะพูดให้ฟังด้วยนะมาดูไพ่ชุดหลักกันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ได้โปรดชี้แนะแนวทางนะคะ ให้กับราศีหรือลัคนาเมถุนในเดือนพฤษภาคมนี้ ในสิ่งที่ราศีหรือลัคนาเมถุนควรที่จะต้องทราบ ได้โปรดชี้แนะแนวทาง ให้กับราศีหรือลัคนาเมถุน ในเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2566 นี้ด้วยเถิด ได้โปรดชี้แนะแนวทาง The Hangman Page of Cups, Three of Pentacles, Five of Cups, Queen of Swords, King of Wands.
Queen of Pentacles, Judgment, Ten of Swords, Eight of Wands และ bottom of the deck นะคะ ได้ไพ่ The World ตรงนี้อาจารย์เห็นอะไรคะ อาจารย์เห็นความรู้สึกเป็นกังวลนะคะ ว่าสถานการณ์มันจะดีกว่านี้ได้ไหม มันจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นได้ไหม หรือว่ามันจะพัฒนาต่อได้หรือเปล่า ถ้าก่อนหน้านี้มันมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึก stuck หรือติดอยู่ในวังวนบางอย่างที่มันเหมือนคล้ายๆกับพายเรืออยู่ในอ่าง มันไม่เปลี่ยนหรือมันไม่พัฒนาหรือมันไม่เติบโต ไม่ก้าวหน้า ตรงเนี้ยมันอาจจะถึงจุดที่เราจะ cut it off หรือว่าตัด ตรงนี้ซะ เหมือนกับตัดสัมพันธ์หรือตัดขาดจากใครบางคน หรือตัดจากอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ คล้ายกับว่าเรากล้าที่จะตัดสินใจละ ถ้าก่อนหน้านี้เราดูแล้วเราแบบไม่เลือกหรือยังตัดสินใจไม่ได้ ถึงยังไงก็ตาม ถ้ามันถึงจุดเปลี่ยนยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนน่ะ ไม่ว่าเราจะอยากหรือไม่อยากก็ตาม เขาเรียก inevitable endings นะคะ การจบแบบที่เราไม่ได้อยากจะให้มันจบ แต่มันจำต้องจบอย่างนั้นน่ะ คือโอกาสที่ดีกว่าเนี่ย มัน present ตัวเองอยู่ข้างหลังเราละ มันรอที่จะเกิดขึ้นนะ ชีวิตเราจะดีมากเลยหลังจากเนี้ย มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา มีแต่โชค มีแต่พร แต่เราจะต้อง exit หรือออกจากอะไรที่มันทำให้เราเป็นแบบเนี้ย ห้อยหัวกังวลเครียด ทุกข์ใจ หรือเป็นแบบนี้ โดนแทงข้างหลังเนี่ย โดนหักหลัง betrayal ทรยศหักหลัง หรือเป็นลักษณะของการนินทาว่าร้ายหรือแอบทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ลับๆ ไม่ให้เรารู้ ไม่พูดกับเราตรงๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ จุดนี้จะรู้สึกว่าเรามีโอกาสที่จะต้องใช้เวลานานกว่าจะ resolve หรือแก้ปัญหาต่างๆ หรือหลุดออกมา แต่สุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับมันจะมี blessing หรือพรบางอย่างเข้ามา ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีกว่า หรือตอบโจทย์มากกว่า รอเราอยู่ และอาจารย์เชื่อว่าเราจะมีความสุขกับตรงนี้มากกว่า ที่เคยเจอมาด้วยซ้ำนะคะ สำหรับราศีหรือลัคนาเมถุนเนี่ย อาจารย์รู้สึกว่าเดือนนี้ จะมีโชคจากการเจรจา ทำให้ได้ตังค์หรือว่าสมหวังในสิ่งที่เราคอยแต่จะต้องมีการพูดคุยบางอย่างหรือเป็นการตกลงกันได้ นำมาซึ่งทรัพย์สมบัติบางอย่าง ไกล่เกลี่ยสำเร็จหรือเป็นลักษณะการเซ็นสัญญาหรือการสอบ สัมภาษณ์ สอบข้อเขียน ใดๆก็ตามที่ทำให้เราเนี่ย ได้รับ พรตรงนี้ มีบางอย่างจะมาเซอร์ไพรส์เรา แต่เราจะรู้สึกไม่ happy ในตอนแรกคล้ายกับว่าเราไม่มีความสุขในช่วงแรกเพราะเราคิดว่าเฮ้ยอันนี้คือเรา fail หรือเราพลาดหวังอะ เรามัวแต่ไปก้มมองถ้วยใบที่ล้มค่ะ เราไม่ทันสังเกตว่ามันยังมีอีกสองใบตั้งอยู่ข้างหลังเราเราไม่เห็นไง เราไม่รู้เลยว่า อันนี้เขาเรียก God's plan นะคะหรือ divine plan คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาวางแผนดีให้กับเราอยู่แล้วแหละเขาไม่มีทางทำร้ายเราหรอก ถ้าเขาจะให้ อะไรออกไปจากชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นงานหรือคนหรือใครก็ตามหรือจับเราแยกจากบางสิ่งบางอย่างหรือใครบางคนก็ตามเนี่ย มันจะต้องมีประโยชน์กับเราอยู่แล้วแต่ณสถานการณ์นั้นเราไม่รู้ ว่า เกิดอะไรขึ้น อันนี้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าที่เราจะ จัดการได้ค่ะเนี่ย เห็นปะถ้า มนุษย์ก็เหมือนกับที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ แต่ข้างบนที่ใหญ่กว่าคือเบื้องบนนะคะ ที่เขาอยู่เหนือ มนุษย์ทั้งหลาย และคอยจัดการหรือกำหนด ในเรื่องของโชคชะตา เขาเรียก divine นะคะเบื้องบนนั่นเองแต่อาจารย์มองว่าตรงนี้มันคือ divine's plan หรือ God's plan คือเป็นแผนของเบื้องบนที่เขาวางไว้แล้วว่าจะให้เราอะ พลาดอะไรที่ เป็นอันตรายกับเราหรือไม่ดีต่อใจหรือไม่ดีกับเราหรือดีไม่มากพอและให้เราไปได้อย่างอื่นที่ดีกว่าหรือเหมาะสมกับเราอย่างแท้ทรูคือตัวเราเองเราจะหลุดจากสถานการณ์ที่ไม่ดีแล้วก็ยอมให้ตัวเองได้หลุด มีโอกาสเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือตัดสินใจ ที่จะเปลี่ยน นะคะ ต้องเลือก ต้องตัดสินใจเยอะมากในเดือนนี้ มันเป็นอะไรที่เราเนี่ย จะได้รับความยุติธรรมด้วย judgment มา คือเหมือนกับถ้าสถานการณ์ในที่ทำงานมันคล้ายกับเป็นการจับปูใส่กระด้ง ตรงนี้มันจะต้องถูกจัดระเบียบ ลูกน้องบริวารเละเทะ turning over หรือเป็นลักษณะของ ความวุ่นวายในเรื่องของบริวารในออฟฟิศในที่ทำงานหรือว่าในงานลูกค้า แต่ ปัญหาต่างๆมันยังไม่จบ ตรงนี้มันยังเหมือนกับ สร้างปัญหาหรือความเดือดร้อนให้กับเราอยู่ อาจารย์มองว่ามันจะมีวิธีแก้หรือทางออกที่ถ้าเราเลือกหรือตัดสินใจให้แน่วแน่ เราสามารถที่จะจบวัฏจักรเก่า และเริ่มต้นวัฏจักรใหม่ได้ เราจะไม่วนนะคะ คือจุดเนี้ยอาจารย์มองเห็นใครหลายๆคนมองไปที่โอกาสข้างนอก นอก comfort zone นอกโซนอุ่นสบาย หรือเป็นธุรกิจตัวใหม่ เป็นงานที่ใหม่ หรือความสัมพันธ์ครั้งใหม่แล้วอะคือเรารู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะแบบ มีปัญหาหรือจมอยู่กับความทุกข์เดิมๆ ในแบบที่เราไม่ได้เป็นคนทำหรือว่า มันเป็นอะไรที่เหมือนกับ มันคือความวุ่นวายรอบๆตัวที่เราไม่ชอบ ตอนนี้หลายคนเนี่ย มีโอกาสที่จะ เก็บเงินหรือว่าได้ทรัพย์นะคะ ได้โชคทางการเงินบางอย่าง และทำให้เราเนี่ย มีโอกาสในการที่จะไปทำในสิ่งที่เราอยากทำ หลายคนอาจจะอยากเปิดธุรกิจ หลายคนอาจจะอยากเปลี่ยนไปทำงานที่ใหม่หรือย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ที่เราอยากจะอยู่ แต่ทีนี้8ถ้วยน้ำเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่า8เหรียญ8คทาขออภัยค่ะ8คทาเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่ามันจะมีเรื่องการพูดคุยหรือติดต่อกับคนอีกเยอะมากที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้คล้ายๆกับว่า ทำให้เราต้องเดินทางไปพบหรือเป็นการติดต่ออีเมล หรือข้อความทางแชทอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่อาจารย์รู้สึกว่าณเวลาเนี้ย ตัวเราเองอะเหมือนอดทนรอบางอย่างมานานแล้วและเราแทบจะรอไม่ไหวแล้ว อาจารย์เห็นหลายคนถูกกลั่นแกล้ง ส่วนเรื่องความรักอาจารย์รู้สึกว่าถ้าได้กลับมาดีกับใครสักคนที่ว่าเป็น Twin Flames หรือคู่แท้ของเราเนี่ย มันเหมือนเป็นการ reunion หรือการหลอมรวมกัน หรือว่า อาจจะเป็นการ union ก็ได้ที่ว่าในชาตินี้เรายังไม่เคยเจอกันนะ แต่เราเป็นคนคุ้นเคยจากอดีตชาติ ซึ่งพอเจอกันชาตินี้เราจะรู้สึกเอ้ยทำไมเราสนิทกันเร็ว ทำไมแบบเอ้ยเราคุยกับคนนี้แล้วเรารู้สึกว่าถูกคอ หรือเข้าใจกันง่ายเป็นพิเศษแบบเนี้ย มันคือการ union ค่ะ และตรงนี้มันจะทำให้ มันเหมือนกับว่า ถ้าเราโสดมานานหรือเหงาๆมานานเนี่ย ตรงนี้มันเหมือนโดนละลายน้ำแข็ง และสิ่งต่างๆมันกลายเป็นกลับมามีชีวิตชีวา เหมือนปราสาทที่ถูกแช่แข็งด้านหลังเนี่ย เห็นปะเห็นปราสาทไหม แล้วกลับกลายเป็นว่า มีแสงแดดอ่อนๆส่องมาทำให้ ทุกอย่างมันละลายน้ำแข็งมันฟื้นกลับมาหมดเลยอะอาจารย์รู้สึกว่าที่พลาดหวังผิดหวังอะไรไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงานหรือเรื่องชีวิตส่วนตัวนะคะ มีโอกาสกลับมาฟื้นฟูหรือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังจะดีแล้ว เดี๋ยวรอหลังเดือนเกิดน่าจะยิ่งดีกว่านี้นะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ เจอแต่เรื่องหนักๆมา The Thinking Woman เนี่ย หลายคนกำลังพิจารณาทบทวนบางสิ่งบางอย่าง นะ ตั้งใจ ในการตัดสินใจหรือว่าใช้ความคิดเป็นอย่างดีนะคะ The Temple Path มาถูกทางแล้วแหละ แต่อาจจะต้องเข้าหาทางศาสนาทำบุญ สวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเงี้ยก็จะยิ่งดีนะคะ Boundaries หลายคนอาจจะต้องเซตเขตแดนที่ว่ามันเป็น healthy boundaries ของเรา คือตอนนี้จะรู้สึกว่าเราโดนล่วงเกินน่ะ เหมือนโดนล้ำเข้ามาในพื้นที่ของเราเยอะมาก คล้ายๆกับ เป็นการบุกรุกบ้านเราก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัว ซึ่ง โดนกลั่นแกล้งโดนละเมิด หรือโดน เอาเปรียบอะ โดน ไม่ยุติธรรมอะแต่ตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างมันกำลังกลับคืนสู่สมดุลหรือความยุติธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องกลัวความยุติธรรมมีจริงและกฎแห่งกรรมเนี่ย จริงเสมอนะคะ จะช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง ทีนี้ ตอนนี้หลายคนอาจจะอยู่ในช่วงการ heal อยู่ในโหมด healing ก็คือโหมดแห่งการรักษาเยียวยาบำบัดฟื้นฟู เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขา ถ้าเขาเห็นเราเจ็บปวดหรือทุกข์ร้อนใจอะไรมา บางคนเลิกกับแฟน บางคนมีปัญหาเรื่องของการสูญเสียทรัพย์ หรือสูญเสียญาติผู้ใหญ่ หรือสูญเสียใครบางคนที่รักมากๆไปเนี่ย ตรงนี้มันใช้เวลาในการฟื้นฟูเป็นกำลังใจให้นะคะ แต่ว่า เรามีจุดที่เราอาจจะต้องทำ self analysis หรือวิเคราะห์ตัวเราเองว่าเราเหมาะกับอาชีพอะไร เหมาะกับคนแบบไหน เราเป็นคนยังไงก่อน และคนแบบไหนเนี่ยถึงจะเหมาะกับเราเพื่อเวลาเราใช้พลังเนรมิตเราจะไม่ได้ดึงดูดผิดพลาดไงเราจะรู้เป้าล็อกเป้าชัดเจนว่าเราพยายามดึงดูดอะไร และเราจะได้ดึงดูดสิ่งที่ถูกต้องหรือคนที่ถูกต้องให้เข้ามา Strengthening bond คือตรงนี้มันเป็นสัมพันธ์ระหว่างเรากับเบื้องบนของเราที่มันเข้มแข็งหรือแข็งแกร่งมากๆ หรือเป็นระหว่างเรากับ บุพการีอย่างคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์เห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับ มีใครบางคนที่พยายามจะช่วยเราหรืออาจจะเป็นเรากับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วของเราแบบเนี้ย Healer of Action นะคะ ไพ่ใบนี้พูดถึง ถ้าเราเปิดใจที่จะทำอะไรเราสามารถทำได้หลายอย่างมากเลย เราเป็นคนฉลาดเป็นคนที่หัวใจเต็มไปด้วยความรัก นะคะ ตรงเนี้ยอย่าประมาทความสามารถหรือ underestimate ประเมินตัวเองต่ำไปไม่ดีนะคะพยายามรู้ตัวได้ว่าเรา มีคุณค่าแค่ไหนเนี่ยเราเลิศนะก็คือ สวยสง่าหรือรูปหล่อนะคะลูกศิษย์อาจารย์หน้าตาดีทุกคนคือคล้ายๆกับว่าตรงเนี้ย เราต้องภูมิใจในความเป็นตัวเองและกลับมารักตัวเองให้มากๆไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามที่ว่ามันทำให้เราเสียเซลล์อะหรือรู้สึกว่าเรา อย่างถูก lay off จากงานเราเสีย self อยู่แล้วแหละใช่ไหมตรงเนี้ยบอกเลยว่ามันจำเป็นต้องเกิดนะ เพื่อให้อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะเพื่อให้เราไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าหรือที่ที่ดีกว่าเดิมตอบโจทย์เรามากกว่าเดิม นะคะทีนี้โหราศาสตร์ดวงดาวบ้าง ดาวจูปิเตอร์เนี่ยเป็นดาวความรัก นะคะเหตุการณ์สำคัญในเดือนนี้มี2อย่างก็คือ ในแง่โหราศาสตร์ดวงดาวเนี่ยเหตุการณ์สำคัญไฮไลท์เลยของเดือนนี้มีอยู่2อย่างคืออย่างแรกดาวจูปิเตอร์ดาวความรักของคุณเนี่ยย้ายในวันที่17พฤษภาคมค่ะ ย้ายจากเรือนราศีเมษเข้าสู่พฤษภและจากเรือนที่11เข้าสู่เรือนที่12อันนี้หมายความว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักเกิดขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงในด้านจิตวิญญาณในด้านศาสนาเทวสถานหรือว่าการปฏิบัติธรรมอะไรบางอย่างนะคะความเชื่อหรือเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณนั่นเองนะทีนี้ ในวันที่5เนี่ย5พฤษภาจะมี Lunar Eclipse อันนี้เกิดขึ้นในที่ไหนเรือนที่6ค่ะเรือนสุขภาพและการงาน ตรงนี้อาจจะนำการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานหรือเปลี่ยนแปลงในเรื่องสุขภาพเข้ามานะคะ ก็ดูแล้วเนี่ย ดาวจะเปลี่ยนย้ายไปอยู่ในตำแหน่งใหม่ด้วยมันก็ยิ่งทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าในงานเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนงานหรือมีการ turn over พนักงานมีการลาออกหรือย้ายงานกันนะคะหรือเป็นลักษณะการที่ว่า มีการได้เลื่อนตำแหน่งหรือขึ้นตำแหน่งหรือว่าสอบได้สอบบรรจุสอบเข้าหรือเลื่อนยศลักษณะแบบนี้ก็ได้แต่ทีนี้เนี่ยดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวการเงินและทุกครั้งที่เกิด Lunar Eclipse เนี่ยการเงินของคุณก็จะเปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาหรือถูกทดสอบต้องระวังถูกหลอกถูกโกงนะคะแล้วดูไพ่สิเนี่ยยิ่งต้องระวังมาดูดวงนี้ไม่ได้ดูให้เครียดนะดูให้ระวังตัวนะคะแล้วไปทำบุญด้วยนะแก้กรรมหรือว่า เราเหมือนเราหลบหลีกเส้นทางกรรมเจ้ากรรมนายเวรเขาจะทำร้ายเราก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องไปทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยถึงจะดีนะคะ แนะนำแบบนี้เลยกรวดน้ำหลังหนังสือสวดมนต์จะมีบทขออโหสิกรรมให้เจ้ากรรมนายเวรก็ตามนั้นแผ่เมตตาให้เขาด้วยเวลาไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลอะไรเอาไว้อะค่ะ นะคะ ทีนี้ดาวจันทร์เองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของเรือนที่4 Home and Family เรื่องบ้านและครอบครัว นะก็ระวังเกี่ยวกับสุขภาพของคนในบ้านและ โรคระบาดยังอยู่นะคะกาดอย่าตกอีกเรื่องหนึ่งก็คือการซ่อมแซมบ้านหรือซ่อมรถ จูปิเตอร์อยู่ในเรือนที่12เนี่ยมีโอกาสทำให้สัญชาตญาณเราดีมากหรืออาจจะดึงดูดคนที่เกี่ยวข้องกับงานวงการบันเทิงหรือน้องๆหนูๆที่ทำงานวงการบันเทิงทั้งหลายนะคะน้องดารานักร้องเนี่ยบอกเลยว่า มีโชคทางการเงินเพราะดาวจูปิเตอร์เนี่ยเขาเป็นดาวนำโชคดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองโภคทรัพย์ต่างๆความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย นะเขาเข้ามาเสริมอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ ดนตรีเสียงเพลงเกี่ยวกับ วงการบันเทิงนักร้องนักแสดงหรือเกี่ยวกับสื่อมวลชนผู้ประกาศนะคะประกาศข่าวหรือว่า คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเบื้องหลังทั้งหมด ก็ได้ นะคะเกี่ยวกับการพูดการเจรจาก็ได้ Sales Marketing Business Development นักพูด Teacher Coach Trainer นะคะ คนที่ เรียกได้ว่าได้รับอิทธิพลจากจูปิเตอร์เนี่ยก็คือคนที่จะแบบฝึกสัญชาตญาณตัวเอง ให้ดีในเดือนนี้คือ sense เรามันจะ strong หรือว่ามีพลังมาก โดยเฉพาะในเรื่องความรักเราต้องฟังสัญชาตญาณเราให้มากๆด้วย ทีนี้เรื่องของการเงินอาจจะกระทบจาก Eclipse ที่ทำให้อาจจะมีช่วงติดติดขัดขัดหมุนเงินไม่ทันหรือช็อตเงินบ้างแต่เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้เดี๋ยวจะถึงช่วงละลายน้ำแข็ง The Sun The Sun รออยู่ค่ะอนาคตที่สดใสความสำเร็จ ความสุข นะ Happy Card นะคะ ตรงนี้ดาวอังคารเนี่ยอยู่ในเรือนที่2ด้วย เรือนการเงิน นะคะ และดาววีนัสจะเข้าสู่เรือนที่8อันนี้เหมือนกับว่าหลายคนเนี่ยต้องระวังเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง หรือหลายคนเนี่ยอาจจะอยากเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้หรือว่าลงทุนทำอะไรใหม่ๆแปลกๆที่ไม่เคยทำก็ต้องดูให้ดีๆนะคะแนะนำเป็นการเช็คส่วนตัวน่าจะดีที่สุดนะโดยเฉพาะการลงทุนที่ใช้เงินจำนวนมากเมกะโปรเจกต์นะ ในเดือนนี้จะรู้สึกว่า อาจจะประสบปัญหาเรื่องสภาพคล่องเงินหมุนนะคะคนที่ทำโปรเจกต์งานใหญ่ๆนี่ไง ผิดนัดค่ะ ระวังลูกหนี้ผิดนัดหรือเจ้าหนี้ผิดนัดนะคะมีโอกาสเกิดขึ้นสภาพหนี้เนี่ย และมีโอกาสติดต่อกับคนต่างชาติคนทางไกลด้วยนะ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของคดีความเนี่ยบอกย้ำนะคะว่า ความยุติธรรมจะต้องบังเกิด หรือแม้แต่ไม่ใช่คดีความแต่มันเป็นการเลิกราที่ไม่ยุติธรรมหรืออะไรใดๆที่คุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวสิ่งต่างๆมันกำลังจะเข้าคืนสู่สมดุลของมันคืนสู่ balance ทำให้คุณได้รับความยุติธรรมหรือว่าสิ่งที่ควรจะได้กลับคืนมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องความรักอีกนิดนึง separation ในเดือนนี้หลายคนอาจจะแยกห่างจากคนรักนะคะหรือว่าไม่คุยกันหรือแยกกันอยู่ นะบางคนถึงกับเลิกราแต่มันอาจจะเป็น separation เพราะว่ามันมีโอกาสกลับมาคืนดีในอนาคตก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาคนนั้นนะคะความรู้สึกของเขาเนี่ยอยากจะรักษาเยียวยาบำบัด รักษาตัวรักษาใจเราก็เช่นเดียวกันแต่เขาไม่เคยลืมเราเลยนะคะเขา มีเราอยู่ในใจเสมอคือ มันจะมีส่วนหนึ่งของหัวใจของเขาอะค่ะ ที่ยังนึกถึงเราอยู่ และ เรามีที่ยืนในใจเขาเสมอ ไม่ว่าเขาจะทำยังไงหรือว่าเลิกลากับเราไปอย่างไรก็แล้วแต่ ตรงนี้อาจารย์เห็นการเลิกราลาจากเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังนะคะเรื่องของความขัดแย้งที่จะมาจาก Eclipse และช่วงนี้ Mercury Retrograde อยู่ด้วยดาวพุธเดินถอยหลังอยู่ถึงกลางเดือนเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ย ความสำเร็จเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับการไปต่างประเทศหรือว่าเกี่ยวกับคนต่างชาติหรือบริษัทต่างชาติหรือแม้แต่การเดินทางไปศึกษาต่อ หรือคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีนะคะในช่วงนี้ ประมาณนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้โชคดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้นะคะตาม Line ID ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้และ ขออนุญาตแจ้งข่าวว่าดวงรายปีของปี 66 ปิดรับแล้วนะคะของปี 2567 เนี่ย กำลังจัดเตรียมเนื้อหา นะคะ อยู่ในระหว่างจัดเตรียมอยู่นะคาดว่าจะพร้อมประมาณช่วงปลายปีนะคะยังไงติดตามข่าวสารกันได้นะคะเดี๋ยวกันยาตุลาจะแจ้งข่าวให้ทราบอีกทีหนึ่ง นะและ ใครที่สนใจนะคะจะ ดูสร้อยข้อมือนะคะ สวยๆเข้าไปดูแบบได้ใน Facebook Page ของอาจารย์นะคะชื่อ Virada AngelBless นะคะ มีหลายแบบเลยสวยๆทั้งนั้น นะคะ และถ้าใครที่สนใจจะปรึกษานะเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะไม่ว่าจะเป็น เบอร์โทรศัพท์ นะเลขทะเบียนรถ นะคะ ชื่อมงคลลายเซ็นมงคล นะ ฤกษ์มงคลต่างๆนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้ทาง Line ID เดียวกันด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ค่ะ นะคะ และ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook นะคะ ชื่อ Virada AngelBless ให้อาจารย์ด้วยนะคะ และที่สำคัญถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมาอีกเรื่อยไป นะคะ ก็สำคัญมากๆเลย อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ในสิ่งที่เราต้องการ นะคะ คิดอย่างไรจะได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นจงระวังในสิ่งที่เราเขียนออกมาหรือพูดออกมาหรือคิดให้ดี นะคะ สิ่งที่จะดูหรือรับเข้าไปจะดูจะฟังจะกินอะไรก็ต้องระวัง สิ่งที่จะปล่อยออกมาจะพูดจะเขียนจะคิดอะไรก็ต้องระวังเช่นเดียวกัน เพราะมันคือพลังงานทั้งสองฝั่ง พลังงานที่รับเข้าไปกับปล่อยออกมา มันจะทำให้ความจริงหรือ reality ของเราเนี่ยมันเป็นแบบนั้น ชีวิตจริงเราจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับตรงนั้น ด้วยการกระทำต่างๆนะคะ ความคิดการกระทำ นะ ทีนี้อาจารย์มีคลิป นอนสมาธินะคะแต่เรื่องคอมเมนต์เนี่ยไม่ต้องใส่รายละเอียดนะคะ เรื่องชื่อเบอร์โทรศัพท์อย่าไปใส่ แค่เขียนว่าต้องการอะไร อยากให้ดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตเรานะคะ พยายามปล่อยแต่พลังงานบวกออกมานะ และ ก็มีคลิปนะคะ นอนสมาธิลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอน ก็ดี ฝึกจิตนะคะ ในการใช้พลังเนรมิตดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามา ในระหว่างที่เรานอนหลับ พยายามนะ อาจจะใช้เวลาแล้วแต่คนแต่ว่าอย่ายอมแพ้นะคะ ฝึกเข้าไปในเรื่องของการคิดดีคิดบวก นะ ตรงนี้ ก็ ใครที่รู้สึกเครียดหรือนอนไม่หลับก็แนะนำนะคะ คลิปนอนสมาธิด้วย เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลย ที่รู้สึกประสบปัญหา ถ้าใครที่ทำอะไรทุกอย่างแล้วเนี่ย แล้วยังไม่ดีเนี่ย มาดูกันได้นะคะ ว่ามันติดอะไร อาจจะเป็นที่ ล็อกบางอย่างที่ยังไม่โดนปลดหรือเปล่า บางทีอาจจะต้องปลดล็อกให้ถูกตัวด้วย นะคะ ศาสตร์ตัวเลขเนี่ยสำคัญมากนะกับชีวิตของคนเรา ไม่แน่นะคะว่าอาจจะมาจาก เลขคู่บางคู่ในเบอร์โทรศัพท์ หรือผลรวมหรืออะไรก็ตามที่ว่า มันกระทบกับดวงเรา มันอาจจะเป็นเบอร์มงคลนะสำหรับคนอื่นวงเล็บ แต่ไม่ใช่สำหรับเราอย่างเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยศาสตร์ตัวเลขนั้นสำคัญชะไหน ก็ ดูละกันนะคะ ปรึกษาได้ถ้ารู้สึกว่าทำทุกอย่างแล้วทำไมยังไม่ดีขึ้นนะคะ คือเหมือนกับบางคนมันไปติดอยู่ในสิ่งที่ เราอาจจะ แก้ไม่ตรงจุดหรืออะไรใดๆก็ตามเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยอยากให้ พยายามนั่งสมาธิ นะคะ เน้นเรื่องของการนั่งสมาธิสวดมนต์ให้ ใจเราสงบนิ่ง ถึงตอนนั้นเนี่ยเราจะเกิด สมาธิมาเนี่ยปัญญาก็จะเกิดเราจะคิดออกเอง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเบิกเนตร หรือไปพบผู้รู้ อะไรก็ตามแต่ที่จะดลจิตดลใจให้เราเนี่ย แก้ปัญหาหรือออกจากอุปสรรคไปได้นะคะ ตั้งใจทำมาหากิน ตั้งใจในการใช้ชีวิตไม่ประมาทขอให้ประสบความสำเร็จโชคดีร่ำรวยกันทุกท่าน สุขภาพดีแข็งแรงปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะเดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ